นะคะแล้วก็ได้รับเกียรตินะคะจากท่านพลเอกธัญญาเกียรติสารนะคะอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะคะเป็นจัดงานครั้งนี้นะคะจนจะแล้วเสร็จนะสมบูรณ์รุ่ล่วงเลยในช่วงเวลานี้พร้อมอนุโมทนาเจ้าภาพโรงทานเยอะมาก ค่ะมีมาตลอดวันเลยตั้งแต่เมื่อวาน
พิธีตรงช่วงบ่ายก่อนนะครับค่อย
ค่ะ
ห่อกลับบ้านนะครับอ่า
ใช่เพราะกิจกรรมเรามีทั้งวัน
ทั้งวันครับทั้งวัน
หลายแถวเพราะหลายแถวเจ้าภาพแจกไม่ทัน
แจกไม่ทันครับแล้วก็เอาเฉพาะของตัวเว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่างนะครับเพราะว่าเราอยู่ในสถานการณ์โควิดพักผ่อนนะอิริยาบถได้นะครับตามจุดต่างๆเข้าห้องน้ำเข้าท่าให้เรียบร้อย
ค่ะ แรงศรัทธา ด้วยกำลังที่เรามีมาบูชา
เต่า
เลขสวยเขาบอกว่าอะไรนะที่มันก้าวไปข้างหน้า
นะครับก้าวก้าวไปข้างหน้าครับ
นะเป็นความเป็น
ลงเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับก็จับจองกันไว้ประมาณ
แต่ปีนี้ถือว่าเปิดโอกาสนะ
เปิดโอกาสเลยครับ เข้าได้เลยครับถวายคณะของ สาธุอนุโมทนาบุญครับและที่สำคัญนะครับท่านใดที่เตรียมอาหารมาแต่ไม่ได้แจกขอความ ใช่ ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์เรื่องราวเหล่านี้จริงๆนะครับบางท่าน
เลยค่ะมาค่ะอาจารย์มา ตรงไหนจะสวยมาทั้งพร้อมคณะเลยค่ะมาพี่มาพี่มา นี่ก็ให้ขนาดค่าหน่อยก็ไม่ได้เนาะ อืม
หลวงพ่อใหญ่พุทธบารมีศรีประโคนชัยอันศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ในพระอุโบสถ ขอ กราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่ออุทัยอุทโยประธานฝ่ายสงฆ์พระเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างสูง
จักวาเลสุอัตรากัจจันตุเทวตา สัทธมามุนิราชาสาสุนันตุอิตวานนเมตังสเมตตาปะทัน ตังเอจันตลิคิวิมา เน ทีเปรัตถิจคาเมตรุวนาคาเนเคหาวัตุมิเขตเต ยามุนิวรวจานังสทโวเมสุนันตุสิริมังคลกาโลอายัมปทันตาสิริมังคลกาโลอายัมปทัน ตา สมุโพธิปยาสังเขมันโตมาราสิทธิ โอมพระภูมิพระธรณีกุงพลีตังเปปวไรสัทธายาอาคาชันตุปริพุนจันตุสวะหายานุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาทักขินสมิรุณโกจามหาราชาสุเขนะจาหรติสมิงเทวาจามหาราชาทิสาภาเก เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจาปัจฉิมัสมิรูปโคจม ราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจามพยาปัสมินาคาจามหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุ อาโรคเยนะสุเขนะจาอิสานัสมิยัคขจมหาราชาทิสาภาเค เตปิตุมเหอนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจามิโอมนะโมสังฆรัตนานังสรณังคัจฉามิอุปริมาสมิงทิสาภาเค จัตตโรเทวามหาเทวเทบุญโยโกจามเอเตจัตตโรเทวามหาเทวาพุทธปัสสนาธรรมปัสสนาสังฆปัสสนาพุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาสมาคันตวาอาคาจันตุปริพุนจันตุหิตา ระคันตุมหา เท วา ข้า พระพุทธเจ้าขอกราบนมัสการหลวงพ่อใหญ่พุทธบารมีศรีประโคนชัยศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่ณที่นี้และขออัญเชิญ เรื่องสี ส่งครุฑบอยบินไปหาเฮินไม่มีผู้จะล่วงเกินประมาทมินขอเชิญองค์อมรินทร์เจ้าเวชยานกับพระยามาตุลีเทพยาเจ้าในจักราศี มาช่วยชูชงดำรงในพิธี บวงสรวงพิธีทอดกฐินมหาสามัคคี ของวัดตาดานในปีนี้มีทานทัชกรหัตถาทยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานพร้อมคุณสุวรรณงามสพรามกันคนควายประกอบพิธีบวงสรวงในงานทอดกฐินมหาสามัคคีณวัดตาดานในปีนี้จงนิราศปราศจากทุกขยันตรายทั้งหลายทั้งอุปัติภัยวาตภัยโจรภัยและอัคคีภัยตลอดทั้งสัพพทุกข์จงเปลื้องปลดหมดทุกจงทุกประการคอยเกษมสุขสำราญในจตุรบททั้งสี่ทั้งอายุวันนะสุขภละทุติวาราตรีกา
สะอุทกังวารัง อิทัง ปุชุปะ กะระนัง ปฏิคันหาตุ สาธุกัง เตปิตัง พรัมมานัง อินทริยัง เทวตนัง มุนิวระ วัจนัง ครูอาจาริยัง อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจา สาธุดังๆสามครั้งจ้าสาธุสาธุสาธุ ลำดับนี้ท่านผู้เป็นประธานในพิธีครับได้ปักธูป หางที่เครื่องเส้นบวงสรวงเรียนเชิญท่าน สุวรรณนะท่านสุวรรณงามสะพรั่งคุณสมบูรณ์สุขเพียบพร้อมครับได้ ปักธูปตามท่านผู้ว่าเลยจ้ะ คุณนายท่านนายอำเภอนะ บุญเต็มด้วยนะ นายอำเภอไม่ได้มาใช่ไหม โอ้ติดภารกิจจากจากจากวันนี้วันนี้พรุ่งนี้มวลงานบุญกฐินเยอะมากเลยครับคุณนายท่านสุคุณนายมาแทนละ เท่านี้เอื้อมถึงนะบางทีสุดแขน ข้างหน้าก็ได้จากข้างหน้าก็ได้จ้ะ เป็นลูกกับถวายพระเพลิงดอกไม้ วันนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงยิ่งนะครับที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์พ่อเมืองของเรานั้นได้งานบุญที่ไหนท่านผู้ว่าพร้อมเสมอครับนี่คือพ่อเมืองของเรานะครับต้องขออนุโมทนาสาธุในกุศลเจตนาของทุกของท่านผู้ว่าด้วยครับที่ใกล้ไกลแค่ไหนก็มาครับวันนี้อาจจะมาช้านิดหนึ่งขออภัยท่านว่าจะมาในช่วงเวลาทำพิธีทอดนะครับเวลา สิบสามนาฬิกาก็ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ไม้มาเพิ่มจากดอกไม้มาเพิ่มให้ท่านทั้งสองด้วย
ท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไป พระประ
ขออนุญาตท่านสุภาพสตรี ข้างหน้าเลยก็ได้ครับมันไม่มีมุมครับผม ครับนั่งข้างเก่าเลยครับ
มันเพิ่งมาเมื่อกี้
เรียน ดังนั้นในความศรัทธาที่เราได้ร่วมที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ในช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาเก้านาทีเรียนเชิญให้ร่วมเดินทางทำบุญในเวลานี้ได้เลย เมื่อท่านบูชาผ้าไตรแล้วให้ท่านถือไว้เลยนะครับ
นะคะท่านจะเป็นเจ้าภาพกองบุญร่วมทำบุญกฐินนะคะ ตามศรัทธาแห่นะคะตอนที่จะแห่ในช่วงเวลา สิบ สองนาฬิกาเก้านาทีนะคะเป็น
ที่ท่านเมตตานั่งปรกฐานจิตให้วัตถุมงคลนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
ท่านใดที่นำกลับไปบูชา
ลืมไปนะคะว่า หลายๆท่านที่อยากจะจองและจองไม่ทันนะคะจะมาบูชาในวันนั้นก็ไม่ได้นะคะ
หัวหน้าส่วนราชการนำโดยท่านทัชกรอัฏฐพยากูลผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับได้ เดินทางมาถึงแล้ว นะ
ค่ะขอต้อนรับนะคะท่านพลเอกธัญญาเกียรติสาร อดีตที่ปรึกษา พิเศษกองทัพบกและอดีตแม่ทัพภาคที่สองนะคะด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะขอต้อนรับ ขบวนแห่นะคะได้จัดขบวนให้เรียบร้อยนะคะอ่ะท่านผอธงทั้งสี่นะธงทั้งสี่เอาไปด้วยนะคะ
ถือสิ่งสำคัญสูงสุดเป็นหนึ่งในพระรัตนตรัยนั่นเองนะครับ ซึ่งการเวียนรอบ อุโบสถสามรอบนั้นนะครับบางทีเอ๊ะทำไมถึงเวียนรอบอุโบสถเพราะว่าอุโบสถนั้นเป็นนอกจากจะเป็นสถานที่สำคัญศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่ประดิษฐานองค์พระพุทธปฏิมาประธานและเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งสังฆกรรมที่ทางพระสงฆ์ได้ ทำขึ้นนะครับ ใหม่ให้กับทางอาจารย์ พันตรีอภิศักดิ์ฤทธิ์ไทยสงฆ์นะครับอนุศาสนาจารย์ มณฑลทหารบกที่
ค่ะตอนนี้
ไม่เอาเป็นผู้ว่านี่ก็จบ ก็ไปที่อื่นแถวๆนี้ก็ได้ ห้า ใช่ น่าจะไปเขตไม่ใช่ไทย
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะ ลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตังเวทิตัพโพวิน ติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วิญญูหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสัน ทิโก อากาลิโก เอ หิปัสสิโก โอ ปะนะยิโกปัจจตัง
รีบรีบแม่งแบตเตอรี่หมดอย่าง
โควินโย หิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโกเอ หิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตาโพ วิญโยหิติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก สังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสา มีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะ ทิทังยัตตา อัตตะปุริสปุคคลาเอ สะ ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิปรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตตปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปังโลกัสสะ เตสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปั โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต
สาธุ สาธุอนุโมทามิ ค่ะตอนนี้นะคะจากโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะตอนนี้นักแสดงก็พร้อม ค่ะตอนนี้นะคะนักแสดงนะคะพร้อมนะให้เตรียมให้พร้อมนะคะเดี๋ยวจะได้ ให้ท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติได้ชมการแสดงจากน้องๆโรงเรียนประโคนชัยพิทยาคมนะคะโดย
ผมผมไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ทิ้งเป็นขยะไปหมดเลยทีนี้ นี่อันนี้ให้นายชัยวัฒน์
ที่สองนะคะมอบรางวัลน้ำใจให้กับนักแสดงค่ะขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะ